ผมเชียร์
ศูนย์หนึ่งครับศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งศูนย์สองครับศูนย์หนึ่งศูนย์สอง
หมูปิ้งที่
กะเพรา
ไม่หนูอยากกินชาบูอะค่ะไม่เอาหมูกระทะ
อยากกิน Netflix ครับ
ตีผมชอบตี
ได้เลยค่ะ
ตีอะไรครับตีหิน
ขอเงินหน่อยครับขอเงินหน่อย
ไอ้เหี้ยทำไมมันนัวอย่างวะทุกคนครับตอนนี้แบบทุกคนในเซิร์ฟแม่งเป็น noob กันทุกคนเลยเว้ยคือแบบไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเหมือนกันไอตอนที่ผมไปดูหน้าเกมอะนะมันก็บอกอยู่แหละว่าแบบเออมีปัญหาอะไรนิดหน่อยแต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นขนาดนี้ไงคือแบบแม่งเป็น noob ทั้งเซิร์ฟอะ <laughs> อะไรของ Roblox วะโลบูดชัดๆไอ้ข้างข้างบนนะครับข้างบนนะครับ
อืมแม่งหนักจริง
ข้างบนครับข้างบนครับ
คือสภาพหนักมากอะ
เขาไม่สนใจผมเลยอะไรครับเนี่ยอ้าวไม่นัวแล้วเหรออุ้ยอุ้ยโอ้โหดูนั่งท่าโอ้โห อุ้ยเธอทำไมนั่งท่าอย่างเงี้ยสวัสดีครับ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 
คุณชื่ออะไรนะ
ผมเหรอ
ดีครับคุณชื่ออะไรนะ
ชื่อชื่อบอสครับชื่อบอส
ใช่
เฮ้ยใครเอาวัววัวมาเลี้ยงที่บ้านวะเนี่ยใครเขาเอาวัวมาจ่อไหมวะ
เฮ้ยเราก็หัวแดง
แล้วทำไมมันลุมอะไรกันอยู่เนี่ย
เราก็หัวแดง
สมาคมคน
สมาคมคนนู
ทุกคนล้วนเป็น
ทุกคนล้วนเป็น noob นะครับโอ้โห
ก้อนละห้าบาทครับ
อะไรขายอะไรอะนายนายขายอะไรอะ
ขายน้ำแข็งครับก้อนละห้าบาท
เราสารนอนตักเราสารเฮ้ยใครเอาวัวนี่เอาวัวไปอยู่ไกลๆไม่ที่นายอ่ะนี่ไอ้นายคือเราสารนอนตักนายอย่างเงี้ยแล้วแบบ นายต้องส่วนลดพิเศษอะไรให้เราหน่อยแล้วปะ
ได้ครับได้ครับสองก้อนห้าบาท
อะไรนะจากเท่าไหร่นะ
สองก้อนห้าบาทครับ
สองก้อนห้าบาทจากจากเดิมเท่าไหร่
ก้อนเดียวห้าบาทเป็นสองก้อนห้าบาท
มึงไม่ต้องลดให้กูเหอะ
พี่ครับ
รีวิว
โอเคไหมครับ
อะไรนะครับขายน้ำแข็งอีกละเท่าไหร่
ก้อนหนึ่งสิบบาท
ไม่อยากได้น้ำแข็งอยากได้คนขายอ่ะแล้วมันเป็นตั้งตั้งนานหรือยังครับไอไอที่แบบที่มันเป็น noob กันทั้งเซิร์ฟอย่างเงี้ย
เอาเพิ่งเพิ่งเป็นครับจะบอกลบนิดหน่อย
อ๋อโลบูด
ปกติครับปกติอยู่มานานแล้ว
แล้วคุณปกติไหมคะ
ไม่ครับไม่อะไร
อ๋อ
ไม่ปกติ ผมว่าสียาคน อ๋อ กูมันเป็นบ้าจริงว่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ
พี่เป็นลิงแล้ว
วิวัฒนาการย้อนหลัง
วิวัฒนาการย้อนกลับ เอา เอา วิวัฒนาการย้อนกลับ ใจเย็นลูก
สมาคมคนอยู่ในสวนสัตว์ทั้งหลาย
สมาคมคนกัด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอุ้ย อุ้ยอุ้ยเอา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  ไอ้พวกลิงนะไอ้พวกลิงไอ้พวกลิงนี่เจอเสียงสาวน่ารักหน่อยไม่ได้เลย
เอ๊ะการที่ฉันดัดเสียงนิดเดียวมันขนาดนี้เลยเหรอ
มันเป็นสวิตช์ครับเอาไว้เปิดพวกลิงครับ
ไม่ได้
ลิงมักจะเจอเสียงสาวน่ารักไม่ได้ครับมันจะอาการแตก
เสียงสาวน่ารักแล้วก็เป็นเสียงสาวแบบสาวสาวอะไรดีวะ
สาวสองครับ
สาวโหดเลย
ไม่ใช่สาวสองหมายถึงว่าสาวสาวพุ่มอะสาว
สาวบางโพครับสาวบางโพ
สาวบางโพ
สาว
สาว
สาวบางโพนั่นโก
จากลิงกลายเป็นหมาแล้วเหรอวะ
ปะอย่าให้ผมเป็นลิงบ้างเหอะหมาเนี่ยผมเป็นบ่อยละหมาเนี่ยผมเป็นบ่อยละ
อ่า
จริง
หมายถึงหมาแบบไหนคะ
หมาแบบอ้าวผมเล่นไงอะ
โอ้
เล่นยังไงอะส่งนี้มาอย่างนี้เล่นไงอะคุณคุยกับผมก่อนดิคุยกันก่อน
ไม่ขึ้น เล่นไม่ขึ้น
แกต้องขึ้นเส้น
เล่นไม่ขึ้น
แล้วเสียงเป็น แล้วเสียงเป็นอะไรอะแล้วเสียงเป็นอะไรอะ
ไม่
ขายน้ำมะนาวครับห้าบาทสิบบาทว่ากันเลย
มีคนขายน้ำมะนาวด้วยเดี๋ยวผมซื้อให้เอาไหม
เราเราจะกวนประสาทแบบนี้ไม่ได้เราต้องกวนประสาทมากกว่านี้เราต้องกวนประสาทแบบนี้นะ
เออคุณจะแข่งกับผมเหรอคือถ้าผมพูดเนี่ยคือฟังไม่รู้เรื่องไอตอนผมตัดคลิปเนี่ยก็ฟังไม่รู้เรื่อง
พี่ครับผมต้องการภาษาวันนี้ครับไม่ใช่ภาษา
ฮอนฮอนฮอนพอละพอละพอละ
อ๋อผมร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับร้องเพลงครับ
ร้องเพลงเหรอครับเพลงอะไรครับมามา
ผมขอเพลงได้ for you ครับ
ได้ for you มึงขอยากไปละ
ครับผมเพลงจี้หอยครับ
จีหอย
โอเด้เพื่อนอื่น
จำบาเกยตั้งตังสร้าง
โอเด้เพื่อนเออสะเดิดอะบอกเลยสะเดิดสะดุ้ง
อีสะดุ้งเลย
สตงสตัง
ผีสะดุ้ง
ผมขายครับผมขายไม่ออกเลยครับ
พุ่งสะดี
ผมว่าเป็นผมมีปัญหานะครับทำไมตกมาไม่ได้เลยครับ
ลองตกในน้ำดู
โอ้ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราตามไปดูเขาดีกว่า
เป็นผมจริงแล้วครับพี่
เอา
ขอเป็นใหม่ครับ
ใช้บ่อยก็อย่างเงี้ยแหละเอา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 เฮ้ย
พี่ครับผมลอยได้ครับพี่
แฮร์รี่พอตเตอร์ไม่ไม่ไม่ใช่แฮร์รี่พอตไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ What the fuck ไปอวกาศละ
ที่ตกปลาบนอวกาศเนี่ยในน้ำเขาไม่อยากตก
เบื่ออะไรเงี้ยในน้ำเออแล้วเขาก็ไม่ลงมาแล้วเขาก็ลอยไปเรื่อยๆครับผมว่าผมไปหาดูไอ้กลุ่มดีกว่าวะนั่นอะตรงข้างหน้าเราอะเห็นปะเรามาดูกันว่าในวันนี้เหล่า noob ทั้งหลายจะทำอะไรกันบ้างนะครับในแบบ roleplay แห่งนี้นะอุ้ย
เขาเขายืนเคารพกันอยู่ค่ะทุกคนยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆยืนเคารพอยู่
สรรเสริญพระบารมี เย้
โอ้ยฟังแล้วรู้สึก เอาเคารพธงชาติแล้วมา
ครับ
คุณก็ยังจำนัวเนื้อนัว <laughs> นัว เอาว่าผมบอกแล้วว่าเพลงนี้จะอยู่ในช่องผมอีกตลอดกาลเอางงงงช่องผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ออกเกมแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยบ๊ายบาย
คุณรอดูเลยเนี่ยตาม name tag ของผมเลยเนี่ยนี่โฆษณาเลยนะ
จดชื่อก่อนจดชื่อก่อนแป๊บนึงนะ ตายละอายคนอื่นแน่เลยนะ ทำอะไรบ้างไม่รู้เนี่ยทำไมไม่บอกก่อนจะได้แอคเรียบร้อยอ่ะจะได้แอคเรียบร้อย
จริงๆกับผมเริ่มอัดตั้งแต่ไอ้นี่แล้วผมเริ่มอัดตั้งแต่ที่มันรวมๆกันอ่ะ
โอ้โหตายแล้ว ตายแล้วเราแตกหมดแล้วเนี่ย